水果ผลไม้你们跟老师读นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ หลิวเหลียน ทุเรียน 苹果 แอปเปิ้ล เซียงเจียว กล้วยหอม ซีกวา แตงโม หมางกัว มะม่วง แบบฝึกหัดท้ายบท เรียกสี我喜欢水果ฉันชอบผลไม้ เด็กๆ คะ ลองเปลี่ยนคำว่า水果เป็นผลไม้ที่เด็กๆชอบดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น我喜欢榴莲ฉันชอบทุเรียน我喜欢苹果ฉันชอบแอปเปิ้ล เป็นยังไงบ้างคะ คำศัพท์และประโยคไม่ได้ยากเลย เด็กๆลองไปฝึกดูนะคะ 你们真棒เด็กๆเก่งมากค่ะ